มาเจอกันต่อ อี พี สาม นี่ วัดก็ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ อืมไปเรื่อยๆก็สุดกำแพงแหละ มีน้องแมวด้วย น่ารัก นี่น้องแมว น่ารัก ถ้ามีสักสองตัวนะจะมาถ่ายหน้าหลังเลย ก็คือจะถ่ายถ่ายทางที่ปั่นก็ถ่าย ถ่ายตามที่เราพาก โอเค มันก็จะมีพวกศาลาอะไรพวกนี้ด้วย นี่น่าจะเป็นศาลาต้องชิมไม่ใช่ศาลาวัดหรอก นี่ ไม่รู้จะเห็นไหมนะ เนี่ย ไม่ใช่ศาลาวัด น่าจะศาลานั่งชิวซะมากกว่า มีพญานาคด้วย มีพญานาค ประตูทางเข้าวัดก็ใหญ่ใหญ่ น่าจะรถสิบล้อเข้าได้ ใหญ่จริงๆนะ ประตูทางเข้าวัด ฝั่งนี้ก็เป็นร้านขายไอติมบอกมั้ง ตู้กองเต็มเลย น่าจะเลิกขาย ไม่รู้เราจะได้ไปวัดภูมินทร์หรือเปล่านะ จะพาไปดู เจอต่อ อี พี สี่